สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลาน channel นะคะ วันนี้เราจะมาปลูกนี่กันนะคะ บอนนะคะ เป็นบอนราชินีพลอยชมพูนะคะสีสวยมากเลยจ้า อันนี้ ได้มาจาก เขาให้มาเมื่อกี้นะคะเจ๊ไก่เจ๊ไก่นะคะเจ๊ไก่ เดี๋ยวเรามาปลูกกันดีกว่านะจ๊ะ อืมเห็นไหมคะ สวยด้วยค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นบอนที่สวยมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไป ชมวิธีการปลูกกันเลยจ้า ก่อนที่เราจะไปดูน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาหลานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาหลานทำคลิปต่อไปจ้า ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ กระถางที่เราเตรียมมานะคะเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาผสมดินกันจ้ะ ดินเราก็จะเอาดินขุยมะพร้าวนะคะ ดินแบบนี้เลยนะคะ เราผสมไปก่อนเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่นะคะ แล้วแต่นะคะ เทคนิคของแต่ละคนเลยนะคะ เขาให้ทั่วนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ นี่เลยกระถาง จ้าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ทำกระถางแบบนี้นะคะ ก็ต้องพูนหน่อยเนาะเพราะว่าเราต้องต้องรดน้ำนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้นะคะเราก็มาปลูกต้นไม้นะคะทุกคน เราปลูกต้นนี้ก่อนเลยเห็นไหมคะ อันนี้สวยๆเลยจ้าปลูกเลย ปลูกให้ลึกหน่อยนะคะ ทุกคนเจาะตรงกลางเนาะแล้วก็ปลูกให้ลึกหน่อยนะคะเพราะว่าดินถ้าเรารดน้ำแล้วมันก็จะยุบไปอีกหน่อยนึงนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้ก็คือวิธีการ ปลูกบอนสีนะคะพลอยชมพูนะคะสวยๆจ้า เดี๋ยวเรามาปลูกอีกกันเลยค่ะปลูกให้เสร็จเลยเนาะ ค่ะท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า